ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ 27 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง พระเยซู-ความบริบูรณ์แห่งความเป็นพระเจ้าซึ่งอยู่ในร่างกาย เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 19 พี่น้องคะ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์และทรงสำแดงพระองค์ในพระเยซู บุคคลแต่ละคนในตรีเอกานุภาพมีบุคลิกเฉพาะตัว แต่พระเยซูทรงเป็นการสำแดงออกของพระเจ้าในร่างเดียว พระองค์ทรงครอบคลุมความสมบูรณ์ของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 19 กล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์ ในโคโลสีบทที่ 2 ข้อที่ 9 เน้นย้ำเรื่องนี้เพิ่มเติม โดยกล่าวว่า เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์ พระเยซูคริสต์ ซึ่งหมายความว่าความสมบูรณ์แห่งความเป็นพระเจ้า ความสมบูรณ์ของพระเจ้าอยู่ในพระเยซูในรูปกาย ถ้าคุณต้องการพบพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ในร่างเดียว ก็อยู่ในพระเยซู ฮีบรูบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 3 เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเรื่องนี้ โดยกล่าวว่า นานมาแล้ว พระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษของเราทั้งหลาย และหลายวิธีผ่านทางพวกผู้เผยพระวจนะ แต่ในวาระสุดท้ายนี้ พระองค์ตรัสกับเราทางพระบุตร ผู้ที่พระองค์ทรงตั้งให้เป็นทายาทรับสิ่งทั้งปวง พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลทางพระบุตร พระบุตรทรงเป็นแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้า ทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า กล่าวอีกนัยหนึ่ง พระเยซูคือแบบจำลองหรือตัวแทนของพระบิดาเจ้าอย่างแท้จริง พระเยซูเองตรัสในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 10 ว่า พระบิดาอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา สิ่งนี้ตอกย้ำความคิดที่ว่า พระเยซูคือการสำแดงตัวของพระบิดา เมื่อคุณเห็นพระเยซู คุณก็เห็นพระบิดา พระองค์ทรงแสดงลักษณะและแก่นแท้ของพระบิดา คนที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 9 พี่น้องคะ ใน1ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 16 สรุปไว้อย่างงดงามว่า เราต้องยอมรับว่า ความล้ำลึกแห่งความเชื่อของเรานั้นยิ่งใหญ่มาก คือว่าพระองค์ทรงปรากฏเป็นมนุษย์ ทรงได้รับการพิสูจน์อย่างชอบธรรมโดยพระวิญญาณ ทรงปรากฏต่อเหล่าทูตสวรรค์ ทรงได้รับการประกาศออกไปยังบรรดาประชาชาติ ทรงได้รับการเชื่อวางใจจากคนมากมายในโลก และทรงถูกรับขึ้นไปด้วยพระสิริ จงสังเกตว่ามีข้อความว่า ปรากฏต่อเหล่าทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ที่ไม่เคยเห็นรูปร่างของพระบิดาเจ้า ได้เห็นพระองค์เป็นครั้งแรก เมื่อพระเยซูเสด็จมา พระองค์ทรงทำให้พระเจ้าที่มองไม่เห็น ปรากฏให้เห็น แม้แต่ต่อเหล่าทูตสวรรค์ นี่แสดงให้เห็นถึงความลึกลับ และพระบารมีอันล้ำลึกของตรีเอกานุภาพ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเปิดเผยสำแดงของพระเยซู ว่าพระองค์เป็นผู้ใด นั่นคือการสำแดงของพระเจ้าในร่างกาย ในพระองค์นั้น ความสมบูรณ์แห่งความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า ฤทธิอำนาจและพระลักษณะของพระเจ้าดำรงอยู่ การสำแดงออกภายนอกของพระเจ้าที่มองไม่เห็น พระองค์เป็นผู้ได้รับการสาธุการ และมีอำนาจสูงสุด จอมกษัตริย์และพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เอเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์